ก็เดินมาต้อนรับด้วยหนู นั่น
โอ้ยายเสือเลยนะคะเนี่ย
นั่น
ทำไมมาอ้อน
กลัวเมียด้วย
เอาทำไมมาอ้อนแม่อะ
นั่น นั่น
หายากครั้งไงที่กลัวเมียมันจะมาอ้อนอย่างเงี้ย
นั่น นั่นนั่นมาแผลนั่นนั่น
พ่อขามีพนักงานต้อนรับด้วยอ่ะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียค่ะโอ้ขนย้อนมากเลย
หนูดูก็ดูที่กล้องมังอ่ะ
ของเขาย้อนมากเลยเนี่ย ไอ้นอนแล้ว
ก็ตากแดดอยู่อ่ะ
ตกลงจะมาดูดาวหรือจะมาดูแมวเนี่ย
ดูแมวดีกว่า
พี่ไปดูดาวดีกว่า
นั่น นั่น